สวัสดีครับลุงโอนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือ บอร์ดผสมไฟนะครับ ทำไมถึงต้องมีตัวเขาและตัวเขาทำหน้าที่ อะไร เดี๋ยวเรามาศึกษากันดูครับนี่ เป็น ของ Make in Thailand นะครับคนไทยทำเดี๋ยวนี้คนไทยก็เก่งขึ้นเยอะเลย สามารถทำบอร์ดแบบนี้จำหน่ายได้ลุงโอก็ได้คุยกับ ผู้ผลิตแล้วก็เจ้าของร้านนะครับ ก็บริการดี ก็ทำไมถึงเราต้องมีบอร์ดผสมไฟ เพราะว่าเขาทำหน้าที่เดียวกับ ไดโอด bridge 4ขาหรือว่า5ขาเอามาขนานกันเหมือนกับคลิป ก่อนๆนี้ที่ลุงโอทำไปนะครับ ก็ทำหน้าที่ผสมไฟได้เหมือนกัน และทำไมเราต้องซื้อ บอร์ดผสมไฟให้เปลืองเงินเปลืองทองอีก ข้อดีของเขาก็คือเขาจะมี soft start อยู่ในตัวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราต่อไดโอด bridge สองตัวนี้สองตัวนู้เขาไม่มี soft start นะครับ soft start ช่วยอะไร ช่วยเวลาที่ โหลดอย่างเช่นมอเตอร์ หรือว่าแอร์เขากระชากไฟนะครับ ตัว soft start ก็จะช่วยในการกระชากไฟให้เบาลงให้นิ่มลงเพื่อถนอม บอร์ดไฮโวลต์ของเรานะครับ จะได้ไม่รับแรงกระชากจนเกินไป ในบอร์ดไฮโวลต์ก็มี soft start อยู่แล้วนะครับ ก็ช่วยกันแบ่งเบาภาระเวลา แรงไฟมันกระชากขึ้นไป 2 เท่าหรือว่า 3 เท่าตัวนะครับ นี่คือข้อดี ของ บอร์ดผสมไฟตัวนี้นะครับ มี soft start แล้วก็ มีคาปาอยู่ 4 ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการต่อใช้งานของเขาเป็นยังไงนี่ การ Input ก็จะมีอยู่ 3 จุดนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนนี่ PV บวกลบ PV บวกลบ ด้านนี้ก็เป็นไฟบ้านเข้านะครับ ก็มี L N 220 โวลต์ครับ ก็ PV แต่ละจุดนี้รองรับได้ถึง 20 แอมป์นะครับ ตรงนี้ 20 แอมป์ช่องนี้ 20 แอมป์แล้วก็ไฟบ้านรองรับได้ถึง 40 แอมป์เลยนะครับ 220 โวลต์ ไม่เกิน 40 แอมป์นะครับ เยอะมากครับโดยประมาณแล้วรองรับได้ถึง 7,000 หรือ 8,000 วัตต์เลยนะครับ แต่ว่าความจริงแล้วเราคงใช้ไม่ถึงแน่นอน แต่นี่สเปคที่เขาบอกมานะครับ นี่ช่อง PV นี้ต่อช่องใดช่องหนึ่งก็ได้นะครับเราถ้าลุงโอทดสอบเดี๋ยวลุงโอก็จะต่อแค่ช่องเดียว แล้วก็เมื่อเราไฟเข้าไฟบ้านเข้า 220 โวลต์ ไฟ PV จากโซล่าเซลล์เป็นไฮโวลต์เข้าไป 300 320 หรือถึง 420 นะครับก็เข้าไปก็จะแปลงออกมาเป็นไฟ DC ด้านนี้ เดินมันด้านนี้หน่อย นี่ ไฟออกเป็นไฟ DC นี่เขาเขียนอยู่ครับ output DC บวกลบนี่ก็เป็นไฟออก ไฟออกเขาแจ้งไว้ว่าจะออกมา 310 โวลต์นะครับ DC ออกมาเป็น 310 โวลต์ DC นี่แค่นี้ครับ หลักการทำงานของเขาง่ายๆ ก็คือผสมไฟ ไฟบ้าน 220 โวลต์ AC ครับไฟ PV High Volt DC เข้าไปประมวลผลและออกเป็น DC High Volt 310 โวลต์นะครับ ก็มีตัว soft start แล้วก็มีแผงระบายความร้อน ก็ประมาณนี้ครับไม่ใหญ่มาก ก็ประมาณใหญ่กว่าฝ่ามือลุงโอนิดนึง เดี๋ยวจะลองเอาฝ่ามือบังให้ดูนะครับ นี่ เท่ากับฝ่ามือเลยใหญ่กว่าฝ่ามือลุงโอนิดนึง หน้าตาเขาก็ประมาณนี้ครับ ด้านนี้ก็มีชุด ลุงโอก็รู้ไม่ทุกอย่างนะครับ นี่ก็ให้ดูไปสำหรับผู้รู้ที่แนะนำอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ลุงโอก็มารีวิวให้ดู ว่าหลักการทำงานของเขา ง่ายๆนะครับ ก็มีฟิวส์4จุดนะครับ ก็เดี๋ยวหมุนให้ดูหนึ่งรอบตามธรรมเนียมนะครับ นี่ สำหรับคนที่มีความรู้ก็สามารถวิเคราะห์ แล้วก็ดูได้ครับว่าการประกอบชิ้นส่วนของเขาเป็นยังไง นี่ เดี๋ยวพอจบจากคลิปนี้เลยเดี๋ยวลุงโอจะต่อคลิป ให้ดูนะครับ ต่อเข้ากับระบบ ว่า เขา หลักการทำงานเขาเป็นยังไงเขาทำงานได้ดีแค่ไหน สมบูรณ์แบบยังไงเขาก็จะได้ เห็นหลักการทำงานของเขาอย่างชัดเจนนะครับ หน้าตาเขาก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปต่อเข้าระบบกัน ไป ตอนนี้ก็ต่อวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันว่า เจ้าบอร์ดผสมไฟนี้จะช่วย พยุงแรงดันให้กับบอร์ดไฮโวลต์ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะทดลองฟัง ไฟจากโซล่าเซลล์ก่อนนะครับ ปล่อยเฉพาะไฟโซล่าเซลล์เข้ามาก่อน ปล่อยไปเลย เปิดฟบ นี่ ไฟโซล่าเซลล์เข้ามาแล้ว บอร์ดผสมไฟทำงานนี่มีแสงสว่างอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะเขียนว่า DC นะครับ จะซูมให้ดู นี่ ตอนนี้เรายังไม่ได้ปล่อยไฟ AC เข้ามานะครับนะไฟก็ยังดับอยู่ นี่เราปล่อยไฟโซล่าเซลล์มาอย่างเดียว ไฟนี้ก็สว่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ไฟขาออกกัน ตอนนี้ไฟก็วิ่งผ่านเข้ามาบอร์ดไฮโวลต์นะครับบอร์ดไฮโวลต์ทำงานแล้ว แต่เรายังไม่ได้เสียบโหลดนะครับโหลดก็ยังเป็น เจ้าหม้อลมร้อนเหมือนเดิมขนาดประมาณ 1,300 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดไฟขาออกจากบอร์ด ผสมไฟกันก่อนนะครับ ลองดูซิว่าเขาจะช่วย ได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ กับที่เราใช้ไดโอด4ขา5ขาขนานกันจากคลิปที่แล้วนะครับ ว่าเจ้าบอร์ดผสมไฟเขาจะมีประโยชน์ มากน้อยแค่ไหนเหมาะสมกับการซื้อมาใช้หรือเปล่านะครับ แดงบวกดำลบ นี่คือไฟจากฝั่งโซล่าเซลล์นะครับ ตอนนี้ 360 โวลต์ เดี๋ยวจะลอง วัดตรง หัวเบรกเกอร์ดูนะครับ แดงบวกดำลบ หัวเบรกเกอร์ได้เท่าไหร่ 362 ครับ ก็โอเค เท่ากันออกมาจาก เจ้าบอร์ดผสมไฟ ตอนนี้เราใช้ไฟเฉพาะไฟไฮโวลต์อย่างเดียวนะครับ นี่ก็มาเข้าบอร์ดไฮโวลต์เดี๋ยวเราจะลองเสียบโหลดดูนะครับ ว่า โหลดจะดึงให้แรงดันของไฮโวลต์ ตกลงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะ เอาตรงที่เข้า ทำอยู่มือเดียวแป๊บนะครับ เจ้าสายแจ็คมันพันกันอยู่ครับ นี่ มาวัดตรงนี้เลย วัดตรงทางเข้าของบอร์ดไฮโวลต์ นี่ไปกันช้าๆนะครับ นี่ แรงดันจากแสงแดดตอนนี้ 358 นะครับ เดี๋ยวผมจะ เสียบปลั๊กเจ้าหม้อลมร้อนนะครับ เสียบไปเลย ฟาบ เสียบแล้วหม้อลมร้อนทำงาน นี่มีเสียงลมเป่าออกมา บอร์ดไฮโวลต์ทำงานอยู่ เดี๋ยวเราไปดู ไฟขาเข้าฝั่งบอร์ดไฮโวลต์นะครับ เมื่อกี้ 358จิ้มเข้าไปดู นี่แดงบวกดำลบ ตกลงมาอยู่ที่ 319 นะครับ ตอนนี้แสงแดดยังพอมีอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูแสงแดดนะตอนนี้ที่ลุงโอทำคลิปอยู่ประมาณเที่ยงตรงพอดีครับ วันนี้แดดพอมีครับ แต่ว่าไม่ได้เข้มมากนะครับ ยังมีเมฆมาบางๆนิดหน่อย แต่ก็ยังพอมีพลังให้ เจ้า บอร์ดไฮโวลต์ทำงานได้อย่างสบายๆนะครับแบบนี้ แรงดันก็ตกนะครับ ก็ถือว่าเจ้าบอร์ดผสมไฟนี้ไม่ได้ช่วย ให้แรงดัน คงที่นะครับ เหมือนบอร์ด PFC ที่เราทดลองกันเมื่อวาน นี้แสงแดดเขา แรงพอสมควรทำให้ พยุงแรงดันของบอร์ดไฮโวลต์ไหวนะครับแต่ว่า แรงดันก็ตกลงมา เดี๋ยวลุงโอจะ ลองถอดปลั๊กโหลดออกดูนะครับนี่ ตอนนี้314 313เดี๋ยวเราจะถอด ปลั๊กดู เดี๋ยวขอดึงประตูหม้อก็ได้ครับพอถอดปลั๊กมันยากครับมือเดียวนี่ ดึงประตูหม้อหม้อก็หยุดทำงาน เราก็มาดู แรงดันว่ามันเพิ่มขึ้นไหม นี่ตีเดิมครับเห็นไหมครับ แรงดันเพิ่มมาเป็น357ก็เพราะเราไม่ได้ต่อโหลด งั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เรามาลองใช้ไฟบ้านกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะปิด ไฟฝั่งโซลาร์เซลล์นะครับ ปิดไฟฝั่งโซล่าเซลล์ เดี๋ยวเราจะจ่ายเฉพาะไฟบ้านอย่างเดียวดูซิว่าเจ้าบอร์ดผสมไฟเขาจะ ช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่เดี๋ยวพอเราทดสอบ ไฟบ้านอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดไฟบ้านแล้วก็ไฟโซล่าเซลล์พร้อมกัน ดูว่า เจ้าบอร์ดผสมไฟเขาจะทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหน ได้ดีมากกว่า ไดโอดบิด4ขา5ขาที่เรานำมาขนานกันหรือเปล่านะ ถ้าเกิดเขาทำงานได้ดีก็เหมาะสมกับราคาที่เราจะซื้อมาใช้งานนะครับ ลุงโอซื้อมาก็ประมาณพันต้นๆนะครับประมาณ 1,400 1,500อยู่แถวนี้ครับแล้วแต่ว่าเรามีคูปองหรือว่า 1,300แล้วแต่ว่าเรามีคูปองส่วนลดมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะตอนนี้ บอร์ดไฮโวลต์ก็ดับลงมาแล้ว เจ้าบอร์ดผสมไฟก็ดับไปแล้ว จะเปิด ไฟบ้านนะครับ2 AC 220 นี่เปิดไฟ AC มา บอร์ดไฮโวลต์มีแสงสว่างขึ้นมานี่ถ้าเกิดเราเปิดไฟบ้านเข้ามาเขาจะติด2ดวงเลยนะครับ นี่ เมื่อกี้เราเปิดไฟ โซล่าเซลล์มาเขาจะติดอยู่ดวงเดียวนี่ เป็น AC ก็ติด DC ก็ติดนะครับ นี่ ก็เข้าใจบอร์ดผสมไฟจ่ายให้บอร์ดไฮโวลต์บอร์ดไฮโวลต์ทำงาน เดี๋ยวเราจะมาวัด แรงดัน DC ขาเข้าบอร์ดไฮโวลต์กันนะครับ ทีหนึ่งว่าเฉพาะไฟบ้าน บอร์ดไฮโวลต์ได้รับแรงดันอยู่เท่าไหร่ที่ปล่อยมาจาก บอร์ดผสมไฟจุดเดิมนี่ ก็จะน้อยกว่าแรงดันของโซลาร์เซลล์นะครับนี่ก็320ตีว่า320นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดโหลดกันดู ว่าไฟแรงดันจะตกไหม พอขยับปิดฝาหม้อนะครับให้สนิทนี่ ปิดฝาหม้อแล้วหม้อทำงานหม้อลมร้อนทำงานแล้วนะครับเราก็จะมาวัด แรงดันขาเข้าของบอร์ดไฮโวลต์กันที่เดิม ถ่ายทำอยู่มือเดียวต้องขอโทษทีนะครับกล้องมันอาจจะสายไปสายมา จุดเดิมนี่แดงบวกดำลบ เห็นไหมครับแรงดันตกไปนะครับเมื่อกี้320นี่ตกมาเหลือ295 296ตกมาขนาดนี้นะครับตอนนี้เราใช้ โหลดอยู่ประมาณ 1,300 วัตต์นะครับมีหม้อลมร้อนกินไฟพอสมควร นะครับไฟตกมาเหลือ298เรารู้แล้วว่า บอร์ดผสมไฟเขาไม่สามารถพยุงไฟให้เหมือนกับบอร์ด PFC ได้นะครับแต่เดี๋ยว เราจะช่วยปล่อยไฟจากโซลาร์เซลล์เข้ามาเลยนะครับดูว่าแรงดันก็จะพยุงขึ้นไหม เปิดไฟโซลาร์เซลล์เข้ามาช่วย เปิดเข้าเลยทั้งที่จ่ายโหลดอยู่นะครับ ไฟโซลาร์เซลล์เข้ามาแล้ว ไฟวัด จุดเดิมครับDC ทางเข้าของบอร์ดไฮโวลต์ ตอนนี้เราปล่อยไฟบ้านแล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์เข้ามาพร้อมกันแล้วนะครับ นี่ แดงบวกดำลบนี่แรงดันขึ้นมาเพราะว่า ไฟจากโซลาร์เซลล์แรงดันเยอะกว่านะครับกลายเป็น333เมื่อกี้เฉพาะไฟบ้านตกลงไปเหลือ298 296ตอนนี้ไฟโซลาร์เซลล์เข้ามาช่วย ก็แสดงว่าเขาดึงไฟจากฝั่งโซลาร์เซลล์เข้ามาใช้นะครับเพราะว่าแสงแดด เริ่มมาแล้วตอนนี้ตอนเที่ยงแดดเริ่มแรงขึ้นก็ทำให้เราได้พลังงานเพิ่มขึ้นครับนี่ตอนนี้335เดี๋ยวจะวัด ตรงขั้ว หัวเบรกเกอร์นะครับว่าเท่าไหร่ ไฟจากโซลาร์เซลล์นี่หัวเบรกเกอร์มาเท่าไหร่335นะครับหอตกลงไปด้วยนะครับเพราะเขาโดนดึง พอโหลดดึงผ่านบอร์ดผสมไฟแล้วก็ดึงไฟโซลาร์เซลล์ให้ตกลงมาด้วย ก็แสดงว่า บอร์ดผสมไฟ ช่วยแค่เรื่องผสมไฟอย่างเดียวนะครับไม่ได้ช่วยการ พยุงแรงดันที่เหมือนกับบอร์ด PFC ทำได้นะครับ บอร์ดผสมไฟแค่ช่วยผสมไฟโซลาร์เซลล์กับไฟบ้านให้ผสมกันแล้วออกมาเป็น ไฟ DC High Volt นะครับนี่ ก็ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ ก็แสดงว่าบอร์ด PFC ไม่ใช่โทษทีครับบอร์ดผสมไฟก็ทำหน้าที่เหมือนกับ ไดโอด bridge 2ตัวที่เราเอามาขนานกันครับแล้วก็มีคาบาตัวหนึ่ง ก็ผสมไฟได้เหมือนกันนะครับ บอร์ดผสมไฟไม่ได้ช่วย การ พยุงแรงดันนะครับ ก็ถ้าเกิด แรงดัน ถ้าเกิดใช้โหลดเยอะแรงดัน บอร์ด ไฮโวลต์ตกก็บอร์ด FC ก็จะตกไปด้วยนะครับก็หมายถึงว่าถ้าเกิดแรงดันโซลาร์เซลล์ตกแรงดัน จากไฟบ้านตกบอร์ด ผสมไฟก็จะตกไปด้วยครับ ไม่ได้มีความสามารถในการช่วยพยุงแรงดันให้คงที่เหมือนบอร์ด PFC นะครับ ก็ เป็นข้อมูลเลยสำหรับ เพื่อนๆที่กำลังจะซื้อหาหรือว่ากำลังคิดจะซื้อหรือว่ากำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับบอร์ดผสมไฟอยู่นะครับแต่ข้อดีเขาก็มีนะครับเขามี soft start ให้ ก็ลอง ตัดสินใจกันดูครับว่าควรที่จะซื้อมาใช้งานหรือเปล่าตอนนี้ก็ เจ้าหม้อร้อนก็ทำงานกันไปอยู่ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ พอสมควรนะครับสำหรับเรื่องบอร์ดผสมไฟเดี๋ยวผมขอ ดึง ฝาหม้อออกก่อนนะครับนี่เสียงมันดังนะครับ โอเค ก็ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคนที่มีประสบการณ์ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำลุงโอไว้ใต้คลิปได้เลยครับยินดีน้อมรับทุกคำแนะนำนะครับ ก็ ลุงโอประสบการณ์ยังไม่เยอะก็ ช่วยแนะนำมันมาจะได้เอาคำแนะนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆ ได้ดูกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้เรื่องบอร์ดผสมไฟก็คงจะฝากไว้แค่นี้ยังไงก็ฝากกดติดตามลุงโอโซล่าเซลล์ด้วยครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ